สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำพระธรรมมาระโกบทที่3ข้อ7ถึงข้อที่12มา แบ่งปันกับทุกท่านในวันนี้นะครับ พระธรรมตอนนี้มีเนื้อหาสาระคือหลังจากที่พระเยซูรักษาคน มือลีบที่ธรรมศาลาที่เมืองคาปนาอูมนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันพระองค์ก็มาสมัยก่อนนั้นการเดินทางก็คือใช้เท้าเดินด้วยเท้า มาที่ทะเลสาบกาลิลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเวลานั้นนะครับมีผู้คนจากทุกสารทิศเลยนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า คนเป็นอันมาก จากแคว้นกาลิลีได้ตามไปทั้งจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็มและจากเอโดมและจาก แม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกและจากแคว้นเมืองไทระและไซดอน คนเป็นอันมากเมื่อทราบถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นก็มาหาพระองค์ เมืองต่างๆที่พูดถึงเนี่ยมาจากทางเหนือ มาจากทางใต้ มาจากทางตะวันออกตะวันตกนะมาทุกทิศเลย แต่ในพระคำตอนนี้บอกว่า คนเหล่านี้มาเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้น แล้วคนเหล่านี้มาเพื่อที่จะ ขอรับการรักษา จากพระเยซูคริสต์ ส่วนใหญ่คนเหล่านี้ก็เป็นคนเจ็บคนป่วยนะครับ ที่มาเพื่อให้พระเยซูรักษามากันมืดฟ้ามัวดินเลย จนพระองค์ต้องสั่งสาวกของพระองค์ให้เตรียมเรือไว้เพราะพระองค์จะต้องอยู่ในเรือแล้วก็อยู่ในทะเลสาบก็จะปลอดภัยกว่าเพราะขณะที่พระองค์ทำการ เทศนาสั่งสอนแล้วก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้นแล้วก็จะมีคนมาเบียดเสียดอยากจะแตะพระองค์อยากจะหายโรคนะ ดังนั้นพระเยซูก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อน ในการที่อยู่บนเรือแล้วก็เทศนาสั่งสอนแล้วก็สามารถทำการอัศจรรย์ได้ คนทีละจำนวนจำกัดได้ทยอยกันเข้ามาถ้าอย่างนั้นก็จะเบียดเสียดพระองค์ นี่ก็คือได้เห็นพระอัจฉริยะของพระเยซูคริสต์ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วย แต่เรื่องมันมีอยู่ที่ว่า ในตอนท้าย ของข้อที่ 11 12 เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ผม มันตื้นตันเลยนะมันมีอะไรติดที่คอตัวเองเลยเพราะ เรื่องนี้ในข้อที่แบบว่าและผีโสโครกที่เข้าสิงอยู่ในคนหลายคน เมื่อได้เห็นพระองค์ก็ได้หมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องอึงว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ฝ่ายพระองค์จึงทรงกำชับห้ามมันมิให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใด ฟังให้ดีนะ ผีที่อยู่ในคน นั้นบอกว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า คนที่ถูกผีสิงนั่นน่ะ คือที่พูดไม่ใช่คนแต่เป็นผีที่อยู่ในคนนั้นบอกว่าพระเยซูคือผู้ใด พระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้าคือพระเมสสิยา ดูเหมือนเป็นการนอบน้อมต่อพระองค์สรรเสริญพระองค์แต่พระองค์ห้ามไม่ให้มันพูดไม่ให้แพร่งพราย พระองค์ไม่ต้องการให้ผีมันบอกคนทั้งหลายที่มาลุมล้อมพระองค์ในเวลานั้นว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาที่เขารอคอย พระองค์ไม่ต้องการให้ปากของผีมันพูด แต่สิ่งที่พระองค์ปรารถนาว่า คนเหล่านั้นที่ได้เห็น การอัศจรรย์ที่พระองค์ได้กระทำได้ยินคำสั่งสอนของพระองค์ว่าจงกลับใจสมัยแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วเนี่ยเขาไม่เคยสำนึกเลยว่าพระเยซูคือ พระเมสสิยาที่เขารอคอย พระเยซูปรารถนาให้คนเหล่านั้นได้สำนึกและเปิดปากออกว่าพระองค์คือพระเมสสิยาที่เขารอคอยพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ไม่ต้องการให้ปากของผีมัน มาสรรเสริญพระองค์แต่ปรารถนาให้คนที่ ได้รับการรักษาหาย ปรารถนาคนที่ซาบซึ้งในคำสอนของพระองค์ซาบซึ้งเหลือเกินคำสอนของพระองค์ไม่เหมือนคำสอนของผู้นำศาสนาฟาริสีธรรมจารย์เลย แต่ก็ไม่เคย เปิดเผยเปิดปากออกว่าโอ้พระองค์คือพระเมสสิยาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรอคอยพระองค์คือพระผู้ช่วยรอดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรอคอยแต่กลับหมกมุ่นแต่อยากจะได้รับการช่วยเหลือฝ่ายกายอยากจะหายโรคอยากจะได้รับสิ่งที่ดีจากพระเยซูแต่ไม่เคยคิดว่าอยากจะได้รับความรอดจากพระองค์ เขาไม่เคยคิดว่าเขาเป็นคนบาป พระผู้ช่วยรอดจากบาปมาแล้วปรารถนาที่จะกลับใจใหม่ปรารถนาที่จะได้รับความรอดจากบาป แต่คนเหล่านี้เปล่าเลย มาทุกสารทิศแห่แหนกันมา อยากจะให้พระเยซูตอบสนองเฉพาะฝ่ายกายเท่านั้นคือหายจากโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้น ซ้ำร้ายกว่านั้นในข้อที่6หลังจากที่พระเยซูวางมือรักษา สั่งให้คนมือลีบนั้น พ้นจากหายมือลีบนะ พวกผู้นำศาสนานะก็ โกรธแค้นพระองค์ว่าพระองค์ ยกตนเป็นเหมือนพระเจ้าหมิ่นประมาทพระเจ้าแล้วคิดจะฆ่าพระองค์ด้วยนะในข้อที่6นั้นนะ เป็นกลุ่ม ที่เคร่งหรือคลั่งในศาสนากฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติของศาสนาแต่พอเห็นพระเยซูสั่งสอนแบบนั้นทำการอัศจรรย์แบบนั้น ไม่กลับใจใหม่ โอ้พระเยซูบอกเศร้าพระทัยเหลือเกินนะเมื่อมองคนเหล่านี้ แต่กลับคอยจะจับผิด ว่าใครจะทำผิดกฎศาสนาบ้าง นะ พอตั้งตนเองเป็นผู้เคร่งในศาสนาแต่ไม่เคยที่จะมีใจ ปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากบาปแสวงหาความรอดจากพระเมสสิยาที่ตัวเองก็รู้ว่าจะเสด็จมา โอ้พี่น้องครับเรื่องนี้ คนเหล่านี้มาจากทุกสารทิศเพื่อที่จะได้รับการรักษาโรค แต่ไม่มีใจปรารถนาที่จะ ได้รับความรอดจากพระเมสสิยาไม่เคยที่จะเปิดปาก สรรเสริญว่าพระองค์คือพระเมสสิยาพระผู้ช่วยรอดของข้าพเจ้า พี่น้องเป็นเรื่องน่าเศร้าใจ ในวันนี้เรากลับมาคิดถึงตัวเอง ที่ผมบอกผมจุกอยู่ในคอผมเนี่ยว่า วันนี้เราห่วง ร่างกายของเรา ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ที่มีความทุกข์ยากลำบากนานาประการเนี่ยกับจิตวิญญาณที่อยู่ในความบาปเราปรารถนาจะหลุดพ้นจากบาป มากกว่าที่ปรารถนาจะหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้น เหตุการณ์นี้ทำให้เราคิดเยอะครับ การหายโรคเนี่ยพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วการพ้นจากวิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายพระเยซูมีอำนาจเหนือวิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายอยู่แล้วเป็นของแถม แต่พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้พระประสงค์ของพระองค์ปรารถนาที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดจากบาปและมารร้าย ดังนั้นการหายโรคการปลดปล่อยเราพ้นจากความยากลำบากทั้งหลายเป็นของแถม แต่คนเหล่านี้มวลชนเหล่านี้ที่หลั่งไหลมาเนี่ยต้องการแต่ของแถม ไม่ต้องการ พระประสงค์หลักของพระเจ้าที่เข้าไปในโลกนี้คือมาปลดปล่อยเขาให้พ้นจากบาปและมารร้าย นี่แหละสิ่งที่ผมจุกคอหอย แล้วก็ วันนี้ ขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้ได้คิด และเป็นข้อเตือนใจของเราทุกคนและของผมด้วยในวันนี้ว่า วันนี้ จุดประสงค์หลักของเราที่ พบกับพระเยซู จุดประสงค์หลักของเรา คืออะไร ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ